เรื่องหลอนตอนไปเล่นเกมบ้านเพื่อน สวัสดีท่านผู้ฟัง เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวผม ย้อนไปประมาณปี 2542 หรือช่วงที่ผมอยู่ม.ต้น ในสมัยนั้น สิ่งที่เด็กๆต่างจังหวัดชอบมากที่สุดคือ เกมตลับ มีเกมมากมายที่นิยมในสมัยนั้น เช่น คอนทรา รถถัง รถจิ๊ป ตัวต่อ ยิงเครื่องบิน และเกมมาริโอ เวลาเล่นก็จะต่อคิวกัน ใคร game over ก็ให้คนถัดไปมาเล่นต่อ ถ้าวันปกติก็เลิกประมาณ 5 ทุ่ม ถ้าวันหยุดก็เล่นถึงเช้า แบบว่าแม่เพื่อนตื่นมาหุงข้าว แล้วไล่พวกผมกลับบ้าน ด้วยฐานะทางบ้าน ผมไม่มีเกมตลับแน่นอน ต้องอาศัยไปเล่นเกมที่บ้านเพื่อน ซึ่งเพื่อนที่มีเกมตลับจะมีอยู่ 3 คน แต่เพื่อนที่ผมสนิทและชอบไปเล่นด้วยมากที่สุดคือเพื่อนหนุ่ม หนุ่มเป็นคนที่มีฐานะดีกว่าเพื่อนคนอื่นๆ มักจะมีของเล่นหรือของใช้ก่อนคนอื่นเสมอ เช่น เกมกด เกมตลับ เครื่องเล่น VCD รถมอเตอร์ไซค์ และเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อนหลายคนมักจะไปรวมตัวกันที่บ้านหนุ่ม วันนั้นเป็นวันหยุด เพื่อนๆก็ไปรวมตัวเล่นเกมที่บ้านหนุ่มเหมือนเดิม เพื่อนที่ไปเล่นเกมด้วยกันมี 4 คน ผมและเพื่อนเล่นเกมไปเรื่อยๆ ใครเล่น game over คนใหม่ก็จะมาเล่นต่อ สลับกันไปเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไปประมาณ 5 ทุ่ม แม่ของเพื่อนก็มาตามเพื่อน2คนกลับบ้าน จนเหลือผมกับเพื่อนหนุ่มแค่2คน เรา2คนเลยเปลี่ยนมาเล่นเกมมาริโอ ซึ่งเกมมาริโอจะใช้เวลานานมากกว่าเกมจะ over ผมกับหนุ่มก็สลับกันเล่นไปเรื่อยๆ จนเวลาเกือบตี 3 ปรากฏว่าหนุ่มเล่น game over หนุ่มขี้เกียจรอคิวผม เลยขอตัวนอนก่อน ผมก็เลยได้โอกาสเล่นชิวๆคนเดียว พอ game over ก็เริ่มเล่นใหม่ เพราะไม่มีใครมาต่อคิว ผมเล่นไปเรื่อยๆจนถึงตี 3กว่า ก็ได้ยินเสียงไก่ ไก่มันร้องไปด้วยวิ่งไปด้วย เสียงมันมาจากบ้านฝั่งตรงข้าม ผมได้ยินอยู่ประมาณ2 นาที ผมรู้สึกว่ามันผิดปกติ เลยกดหยุดเกมไว้ แล้วจะออกไปดู พอผมเดินไปถึงหน้าประตู ก็ไม่กล้าเปิดประตู เพราะเสียงเปิดประตูอาจจะทำให้พ่อแม่เพื่อนที่นอนอยู่ชั้นบนตื่น เพราะประตูมันฝืดมาก ผมก็เลยเปิดผ้าม่านเล็กน้อย แล้วดูผ่านกระจกบานเกล็ด ผมมองดูสักพัก ก็ได้ยินเสียงไก่ร้อง แล้ววิ่งออกปีกเลียดพื้นโผล่ออกมาจากรั้วไม้ไผ่บ้านฝั่งตรงข้าม พอไก่วิ่งมาถึงแนวร่องน้ำของถนน ก็หักหลบแล้ววิ่งต่อไปตามแนวร่องน้ำ แต่สิ่งที่ผมคาดไม่ถึงคือ มีชายแก่นุ่งผ้าขาวม้าถอดเสื้อ นั่งยองๆแล้ววิ่งตามจับไก่ด้วยท่านั่งยองๆผมตกใจมาก จังหวะที่แกนั่งยองๆแล้วกึ่งเดินกึ่งวิ่งไล่จับไก่ มันน่ากลัวมาก ตอนนั้นผมเห็นชัดเจน จากไฟฟ้าแรงเทียนข้างถนน สักพักไก่ก็วิ่งลอดรั้วเข้าไปในบ้านแก แกก็นั่งยองๆแล้วกึ่งเดินกึ่งวิ่งลอดรั้วตามไก่เข้าไป จังหวะนั้นผมรีบวิ่งเข้าไปนอนแล้วคลุมโปงทันที จอทีวีก็เปิดไว้อย่างนั้น เกมก็ค้างไว้อย่างนั้น ผมนอนสั่นกลัวอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็หลับไป มารู้สึกตัวอีกทีประมาณ8 โมง เพื่อนปลุกเพราะแม่ผมมาตามไปกินข้าว ตอนที่เดินออกมา ผมเกาะแขนแม่แน่น ไม่กล้ามองบ้านหลังนั้นเลย พอกินข้าวเสร็จ ผมก็มานั่งไตร่ตรองดู เรื่องที่ผมเจอเมื่อคืน มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่คนแก่อายุ 60 กว่า จะนั่งยองๆแล้วกึ่งเดินกึ่งวิ่งได้เร็วขนาดนั้น เร็วแบบว่าตามจับไก่เกือบจะทัน ขนาดเราวิ่งไล่จับไก่ตามปกติยังแทบไม่ทันเลย และคนปกติทั่วไป ไม่มีใครไล่จับไก่ท่านี้หรอก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมจะไปเล่นเกมบ้านเพื่อนหนุ่มเฉพาะวันหยุด หรือเฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น พอพระอาทิตย์ตกดิน ผมก็จะขอตัวกลับ ถึงผมจะไม่ค่อยผ่านบ้านหลังนี้ แต่ผมก็สังเกตและดูพฤติกรรมของคุณตาคนนี้ตลอด แกก็เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย ทำนา และใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป แต่สิ่งที่แปลกก็คือ เวลาที่ลูกสาวแกตั้งท้อง ลูกในท้องมักจะแท้งเสมอ ลูกคนแรกและคนที่สองแท้ง เพราะตั้งท้องและวางแผนจะคลอดลูกที่บ้าน พอลูกสาวแกท้องลูกคนที่สามแล้วไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพและคลอดลูกที่กรุงเทพ ปรากฏว่าเด็กปลอดภัย แข็งแรงดี พอลูกสาวแกท้องลูกคนที่สี่วางแผนจะคลอดลูกที่บ้าน ปรากฏว่าเด็กแท้งอีก ผมสังเกตว่าเวลาที่ลูกสาวตั้งท้อง แล้วอยู่ใกล้คุณตา เด็กในท้องจะแท้ง แต่เวลาที่อยู่ห่างจากคุณตา เด็กในท้องก็จะรอดปลอดภัยดี บางคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่สำหรับผม ผมมองว่ามันไม่ปกติ ทุกวันนี้เด็กท้องที่สามก็ใช้ชีวิตตามปกติ ส่วนคุณตาแกเพิ่งเสียไปเมื่อไม่นานนี้เอง เรื่องหลอนตอนไปนอนโรงเรียน ย้อนไปประมาณปี 2544 หรือช่วงที่ผมอยู่ม.ต้น บ้านของผมจะอยู่ห่างจากโรงเรียนมัธยมประมาณ 3 กิโลเมตร การเดินทางไปโรงเรียนในสมัยนั้น ผมกับพี่ชาย ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน จะปั่นจักรยานไปโรงเรียน ซึ่งจะไปโรงเรียนพร้อมกัน และกลับพร้อมกัน ผมจะขอเรียกพี่คนนี้ว่าพี่เอ็มนะครับ ช่วงนั้นพ่อกับแม่พี่เอ็มไปทำงานที่กรุงเทพผมเลยต้องไปนอนที่บ้านพี่เอ็ม ทดลองใช้ชีวิตแบบผู้ใหญ่ โดยการหาอาหารกินเอง และทำกับข้าวกินกันเอง ตอนนั้นเราจะหาอาหารด้วยวิธีปักเบ็ด วางไซ ขุดหลุมดักปลา แต่ถ้าฉุกเฉินจริงๆ ก็จะทำส้มตำ หรือเอาไก่ที่พ่อแม่เลี้ยงไว้มากินกัน ซึ่งไก่จะมีเยอะมากๆ และผมกับพี่เอ็มก็เป็นคนให้อาหารไก่ทุกวัน บางครั้งเวลาที่กลับจากโรงเรียน เห็นไก่อยู่ข้างถนน ก็จะใช้หนังสติ๊กยิง แล้วนำไก่กลับไปทำกินที่บ้าน ผมกับพี่เอ็มใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง มีนักเรียนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แล้วนักเรียนที่เสียชีวิตนั้น เรียนอยู่ห้องเดียวกันกับพี่เอ็ม แล้วงานศพก็ผ่านไป เย็นวันหนึ่ง ครูที่ปรึกษาของพี่เอ็ม เรียกพี่เอ็มไปพบคุยกันอยู่ครึ่งชั่วโมงผมกับพี่เอ็มก็ปั่นจักรยานกลับบ้านพอไปถึงบ้านพี่เอ็มก็บอกว่าวันพรุ่งนี้เราจะไปนอนที่โรงเรียนไปนอนเป็นเพื่อนครูเวรเพราะครูเวรเป็นคนกลัวผีวันต่อมาหลังจากเลิกเรียนผมกับพี่ก็รีบปั่นจักรยานกลับบ้านพี่เอ็มไปหุงข้าวตำส้มตำและทอดปลาส่วนผมเตรียมชุดรีดชุดที่จะใส่ไปเรียนในวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นก็กินข้าวอาบน้ำแล้วก็ปั่นจักรยานไปโรงเรียนพอไปถึงโรงเรียนก็มืดค่ำพอดีครูที่ปรึกษาพี่เอ็มก็พาไปห้องคอมพิวเตอร์ซึ่งห้องคอมพิวเตอร์จะอยู่ชั้น2ตรงกลางอาคารพอดีใต้ถุนอาคารจะโล่งและมีเวทีไว้ทำกิจกรรมต่างๆพอไปถึงครูก็เอาที่นอนปิกนิกไปวางแล้วก็เปิดแอร์สิทธิ์ที่ผมกับพี่เอ็มจะได้รับก็คือสามารถเล่นคอมเครื่องไหนก็ได้เล่นเกมอะไรก็ได้แต่หลังเที่ยงคืนต้องนอนสามารถกินขนมและน้ำอัดลมที่ครูเตรียมมาได้อย่างสุดท้ายคือสามารถใช้ห้องน้ำครูได้ผมกับพี่ก็เล่นเกมไปเรื่อยๆส่วนครูเวรก็นอนฟังเพลงจากเครื่องเล่นเทปแบบพกพาพี่เอ็มชอบเล่นเกมยูริส่วนผมชอบเล่นเกมแข่งมอเตอร์ไซค์ผมสองคนเล่นเกมไปเรื่อยๆจนถึง3 ทุ่มครูเวรก็ปิดไฟแล้วเข้านอนพร้อมกับบอกพวกผมว่าให้นอนก่อนเที่ยงคืนนะผมกับพี่เล่นเกมไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไปประมาณ5 ทุ่มผมรู้สึกปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำเลยเดินไปบอกพี่เอ็มว่าจะเข้าห้องน้ำซึ่งห้องน้ำจะอยู่ตรงบันไดระหว่างชั้น1และชั้น2ห้องน้ำจะมี2ห้องเป็นห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายผมทำธุระอยู่ในห้องน้ำส่วนพี่เอ็มยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำพอผมทำธุระเสร็จเปิดประตูห้องน้ำออกไปผมเห็นเงาแวบๆเดินลงไปชั้นล่างผมเลยรีบเดินตามลงไปแต่ก็ไม่เห็นผมเดินต่อไปเรื่อยๆจนถึงใต้ถุนโล่งของอาคารแต่ก็ไม่เจอใครถ้าเป็นคนต้องไปแอบเร็วมากๆผมเลยตัดสินใจเดินขึ้นไปดูที่ห้องคอมปรากฏว่าครูเวนอนหลับไปแล้วพี่เอ็มกำลังเล่นเกมด้วยความเมามันผมงงมากแล้วเงาที่ผมเจอคืออะไรทางขึ้นมาห้องคอมก็มีทางนี้ทางเดียวประตูอีกฝั่งของอาคารก็ปิดผมเลยบอกพี่เอ็มว่าผมง่วงขอเข้านอนก่อนตอนเช้ามืดพี่เอ็มปลุกผมเราสองคนก็ปั่นจักรยานกลับบ้านผมไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังจนเวลาผ่านไปประมาณ10 วันครูที่ปรึกษาของพี่เอ็มก็จะเข้าครูเวรอีกครั้งครั้งนี้ผมเตรียมตัวอย่างดีตอนเย็นผมไม่กินส้มตำเลยกินแต่ปลากระป๋องพอไปถึงโรงเรียนผมกับพี่เอ็มก็เล่นเกมตามปกติส่วนครูเวรก็นอนฟังเพลงเหมือนเดิมประมาณ1 ทุ่มผมเข้าห้องน้ำแล้วรีบขึ้นไปเล่นเกมต่อผมไม่กินขนมและน้ำอัดลมที่ครูเวรเอามาให้เลยเพราะไม่อยากไปเข้าห้องน้ำตอนดึก3 ทุ่มครูเวรก็ปิดไฟนอนเหมือนเดิมผมกับพี่ก็เล่นเกมไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไปประมาณ4 ทุ่มครึ่งพี่เอ็มก็บอกว่าปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำผมก็เลยพาแกไป พอไปถึงพี่เอ็มก็เข้าไปทำธุระที่ห้องน้ำผู้ชาย ส่วนผมเข้าไปฉี่ในห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง พอฉี่เสร็จผมก็ขึ้นไปนั่งเล่นเกมต่อ พอเล่นไปได้สักพักก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อผมดังแว่วมา ผมหยุดเกมแล้วลองฟังเสียงอีกครั้ง ปรากฏว่าต้นเสียงมาจากด้านล่างของอาคาร ผมเลยเปิดประตูห้องคอมออกไปดู เป็นเสียงของพี่เอ็มที่ตะโกนเรียกผมเบาๆ ผมก็เลยตอบไปว่า ผมอยู่นี่ จะตะโกนเรียกทำไม พี่เอ็มก็เลยเดินออกจากใต้ถุนอาคาร เดินมาที่หน้าอาคาร พอแกเห็นผมยืนอยู่หน้าห้องคอม แค่นั้นแหละ แกรีบวิ่งขึ้นมาอย่างไว พอวิ่งขึ้นมาถึงหน้าห้องคอม ก็รีบจูงมือผมเข้าไปในห้องคอม แล้วรีบล็อกประตูทันที หลังจากนั้นแกก็รีบไปดูครูเวร ปรากฏว่าครูเวรนอนหลับไปแล้ว แล้วพี่เอ็มก็บ่นพึมพำกับตัวเอง แล้วใครวะ หลังจากนั้นแกก็รีบไปปิดคอม แล้วบอกผมว่านอนได้แล้ว เช้ามืด แกก็ปลุกผม แล้วเราสองคนก็ปั่นจักรยานกลับบ้านเหมือนเดิม วันนั้นผมกับพี่ก็เข้าเรียนตามปกติ พักเที่ยงเจอหน้ากัน ก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย จนถึงตอนเย็น หลังจากที่กินข้าวเสร็จ พี่เอ็มก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากทำธุระเสร็จ ก็เปิดประตูห้องน้ำออกมา แต่เห็นเหมือนคนเดินลงบันไดไปชั้นล่าง ตอนนั้นแกคิดว่าเป็นผม แกจึงเดินตามลงไป พอเดินลงไปจนสุดบันได ก็กวาดสายตามองดู แต่ก็ไม่เห็น แกก็เลยเดินไปดูตรงเวทีและใต้ถุนอาคาร แต่ก็ไม่เห็นเหมือนเดิม แกคิดว่าผมอาจจะไปเข้าห้องน้ำนักเรียน แต่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะห้องน้ำนักเรียนอยู่ไกลมาก ถ้าผมปวดฉี่จริงๆ เข้าห้องน้ำหญิงก็ได้ ผมคงไม่ซื่อดื้อไปเข้าห้องน้ำนักเรียนหรอก พี่เอ็มเลยตัดสินใจตะโกนเรียกผม เพราะแกมั่นใจมากว่าคนที่เดินลงมาคือผมแน่นอน แกตะโกนเรียกเรื่อยๆ ตั้งแต่หน้าเวทีจนถึงใต้ถุนอาคาร พอเดินไปถึงกลางตัวอาคาร ก็ได้ยินเสียงผมตอบรับ ตอนนั้นแกรู้สึกชื่นใจมากๆ ที่น้องไม่เป็นอะไร แต่ก็แปลกใจทำไมเสียงตอบรับเหมือนมาจากบนอาคาร แกก็เลยเดินออกมาหน้าอาคาร เพื่อมองดูผม ปรากฏว่าผมอยู่หน้าห้องคอมบนอาคารจริงๆ พี่เอ็มก็เลยนึกขึ้นได้ว่าสิ่งที่แกตามลงมาน่าจะไม่ใช่คน แกเลยตัดสินใจรีบวิ่งขึ้นไปบนอาคาร แล้วรีบจูงมือผมเข้าไปในห้อง แล้วก็ล็อกประตู แต่ในใจก็ยังคิดว่าอาจจะเป็นครูเวรก็ได้ เลยรีบไปดู ปรากฏว่าครูเวรนอนหลับอยู่ในห้องคอมตั้งแต่แรกแล้ว ผมก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่ผมเจอก่อนหน้านั้น ให้พี่ผมฟังบ้าง ปรากฏว่าเจอเหมือนกัน เจอลักษณะคล้ายๆกัน ผมไม่รู้หรอกว่าวิญญาณดวงนั้นเป็นใคร แต่โรงเรียนแห่งนี้สร้างทับที่ป่าช้าเก่า อาจจะมีวิญญาณหลงเหลือให้เห็นอยู่บ้างแหละ ตั้งแต่ผมกับพี่เจอเหตุการณ์นี้ ก็ไม่เคยไปนอนเป็นเพื่อนครูเวรที่โรงเรียนอีกเลย ส่วนครูคนนี้ก็จ้างเวรบ้าง เข้าเวรเองบ้าง บางทีก็ซื้อเหล้าให้ลุงภารโรงกิน เพื่อเป็นค่าจ้างให้ลุงภารโรงมานอนเป็นเพื่อน ผมไม่เคยไปนอนที่โรงเรียนอีกเลย จนพี่เอ็มเรียนจบม.6 พอพี่เอ็มเรียนจบออกไป ผมก็ขึ้นม.ปลายและเรียนต่อที่นี่ เรื่องหลอนคืนนอนเฝ้าของย้อนไปประมาณปี 2546 หรือช่วงที่ผมอยู่ม.ปลาย ตอนนั้นพี่เอ็มเรียนจบไปแล้ว ส่วนผมเรียนต่อม.ปลายที่นี่ พอขึ้นม.ปลาย แม่ผมก็ดาวรถมอเตอร์ไซค์ให้ พอผมขึ้นม.5 ก็ได้รับเลือกให้เป็นคณะกรรมการนักเรียน ผ่านไปไม่นาน โรงเรียนก็มีการจัดกิจกรรม ครบรอบวันสถาปนาโรงเรียน ผมและเพื่อนๆก็ช่วยกันจัดสถานที่จนเสร็จ พอจัดสถานที่เสร็จ คุณครูก็บอกว่าให้นักเรียนชายมานอนเฝ้าของที่โรงเรียน ตอนนั้นผมเครียดมาก เพราะคณะกรรมการนักเรียนที่เป็นผู้ชายมีแค่5คน แล้วก็ป่วย1คน ผมก็เลยแบ่งหน้าที่ให้แต่ละคนเตรียมอุปกรณ์มา เช่น หมากรุก หมากฮอต น้ำดื่ม 40 ดีกรี พอ1ทุ่ม แต่ละคนทยอยมาถึงโรงเรียน คุณครูขอตัวไปอาบน้ำและพักผ่อน พวกผมก็เริ่มบันเทิง ลากโซฟาของท่านประธานมาวางเป็นวงกลม แล้วเริ่มนั่งกินกัน กินไปด้วยเล่นหมากรุกไปด้วย พอประมาณ5ทุ่ม เครื่องดื่มก็หมด พวกผมเลยแยกย้ายกันไปนอน โดยเพื่อน2คนที่อยู่หมู่บ้านอื่น จะไปนอนที่ห้องพยาบาล ซึ่งห้องพยาบาลจะติดกับหลังเวที ส่วนผมกับเพื่อนอีกคนจะไปนอนบนโซฟาที่อาคารใหม่ 6 โมงเช้า ผมไปปลุกเพื่อน2คนที่นอนอยู่ห้องพยาบาล พอเพื่อนตื่นก็บ่นกับผมว่ามึงจะเดินอะไรนักหนาวะ เดินเกือบทั้งคืน กูแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย หลังจากนั้นพวกผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เพื่อไปเปลี่ยนชุดแล้วมาร่วมงาน พองานจบลง พวกผมก็ช่วยกันเก็บข้าวของ ช่วงที่เก็บข้าวของ เพื่อน2คนก็ยังบ่นอยู่ แต่ผมไม่ได้สนใจอะไร เพราะผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมบอกความจริงไปว่าเสียงที่เดินนั้นไม่ใช่ผม เดี๋ยวเพื่อนก็ไม่กล้ามานอนเฝ้าของอีก ผมก็เลยเลือกที่จะเงียบ ผ่านไปอีกไม่นาน ก็มีการจัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ งานปีนี้จัดใหญ่มาก มีการเช่าเต็นท์ 5-6 หลัง วางตามแนวทางเดิน เพื่อให้ครูอาจารย์และนักเรียนแต่ละห้องนำเสนอผลงานของตัวเอง 1-2 วันแรก จะเป็นการแบ่งโซน จัดซุ้ม และตกแต่งให้สวยงาม ก่อนวันงาน1วัน จะนำอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ และผลงานที่จะโชว์ในวันจริงมาจัดวาง และแน่นอน คืนนี้คณะกรรมการนักเรียนชาย จะต้องมานอนเฝ้าของ ครูกำชับว่าต้องอยู่เฝ้าของ ห้ามออกไปไหน เพราะของที่จะจัดแสดงมีมูลค่าหลายแสน คราวนี้คณะกรรมการนักเรียนชายอยู่กันครบ5คน เริ่มตั้งวงดื่มเหมือนเดิม แต่จะไม่เล่นหมากรุกแล้ว เพราะคราวนี้มีทีวีดูหนัง พวกผมเปิดหนังสือริโยไทยดู พอได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ของคุณครูมา พวกผมก็รีบเอาน้ำดื่ม 40 ดีกรีไปซ่อน พอครูกลับบ้านพักไป พวกผมก็มานั่งกินกันต่อ กินกันไปเรื่อยๆจนถึงตีหนึ่ง พอถึงตีหนึ่งปรากฏว่าเหล้าหมด ตอนนั้นผมอยากนอน แต่เพื่อนๆจะกินต่อ ก็เลยตกลงกันว่าให้ผมสองคนอยู่เฝ้าของ ส่วนเพื่อนอีก3คนจะออกไปซื้อเหล้า ผมกับเพื่อนก็นั่งคุยกันสองคน ผมถามเพื่อนว่าตีหนึ่งกว่าแล้ว ร้านไหนจะเปิดวะ เพื่อนก็บอกว่าลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย งั้นเรานั่งรอจนถึงตีสอง ถ้าพวกมันไม่มา เราก็เข้านอนกันเลย ตอนนี้บรรยากาศเริ่มเงียบ เพราะอยู่กันแค่สองคน ทีวีก็ปิดไปแล้ว ผ่านไปสักพักก็ได้ยินเสียงหมาหอน โดยเสียงหอนดังอยู่หน้าโรงเรียน เพื่อนผมก็พูดขึ้นมาว่าหมามันหอน มันคงไม่ได้เห็นคนหรอกมั้ง ผมก็เลยด่าเพื่อนไป มึงจะพูดทำไม สักพักเสียงหมาหอนก็ค่อยๆขยับเข้ามาในบริเวณโรงเรียน ผมก็เริ่มใจคอไม่ดี เพราะเสียงมันขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ตอนนั้นผมกับเพื่อนนั่งเงียบอยู่บนโซฟา ผมคิดในใจ กูโดนแล้ว โดนเพื่อนหลอกว่าจะไปซื้อเหล้า แล้วตอนนี้กำลังจะโดนผีหลอกอีก เพื่อนก็ถามผมว่าเราจะออกไปเลยไหม ผมก็บอกเพื่อนว่าเราจะออกไปไม่ได้ เพราะตอนนี้ไม่เหลือใครจะอยู่เฝ้าของแล้ว คุยกันได้สักพัก เสียงหมาหอนก็ขยับมาถึงอาคารที่ผมกับเพื่อนนั่งอยู่ ผมกับเพื่อนจับมือกันแน่น ค่อยๆเงยหน้าขึ้น แล้วมองไปดูที่ต้นเสียง จากแสงไฟภายในตัวอาคาร ผมมองเห็นหมา3ตัวกำลังเห่าหอน และมองมายังทิศทางที่ผมอยู่ จากนั้นหมาก็เห่า แล้วค่อยๆขยับไปยังอีกฝั่งของอาคาร ผมสองคนก็มองตามหมาไป แต่ทันใดนั้น ผมก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดเดรสสีขาว เดินจากขวาไปซ้าย ระยะเดินประมาณ 5 เมตร เดินทะลุประตูทางขึ้นอาคาร ผมหันไปมองเพื่อน แล้วถามว่าเห็นเหมือนกันไหม เพื่อนบอกว่าเห็นเหมือนกัน เพื่อนผมกระวนกระวายใจมาก บอกผมว่าเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว จะเอาไงต่อ จะไปนอนที่ห้องพยาบาลไหม หรือจะไปนอนที่อาคารใหม่ ผมก็ตอบว่าไม่ได้ เดี๋ยวครูมาแล้วไม่เจอเรา เราก็จะโดนด่า ตอนนั้นกลัวผีมาก แต่ก็กลัวครูมากกว่า ผมเลยตัดสินใจไปนอนหลังฉากเวที ผมกับเพื่อนใช้ผ้าประดับที่อยู่หลังเวทีมาห่ม นอนเอาหัวชนกัน แล้วยื่นมือไปจับกันแน่น นอนสั่นอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็หลับไป 7 โมงเช้า ครูมาปลุกแล้วถามว่าทำไมมานอนตรงนี้ ผมก็บอกครูว่าโดนผีหลอก ครูก็บอกว่าเพ้อเจ้อกินเหล้าเมาแล้วสติเพี้ยน ผมถามครูว่ารู้ได้ไงว่าพวกผมกิน ครูก็บอกว่าก็พวกมึงไม่เก็บกันเลย ดีนะที่ผอ.ยังไม่มา ไม่งั้นครูโดนด่าอีก ผมกับเพื่อนก็กลับไปอาบน้ำ เปลี่ยนชุดเพื่อมาร่วมกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ ตอนพักเที่ยง ผมเห็นเพื่อน1ใน3คนที่ออกไปซื้อเหล้า ผมก็เลยถามว่าทำไมทำแบบนี้ มึงรู้ไหมว่ากูเจออะไร เพื่อนก็ตอบแบบเรียบเฉยว่าก็ร้านค้ามันปิด แล้วอีกอย่างร้านก็อยู่ใกล้บ้านด้วย ก็เลยพากันเข้าบ้านนอน ผ่านไปอีกไม่นาน ก็มีจัดงานวันศิลปะ ผมกับเดอะแก๊งก็ไปนอนเฝ้าของเหมือนเดิม แต่คราวนี้ไม่เจออะไร เพราะพวกผมไปนอนที่อาคารเรียนใหม่ เวลาผ่านไปจนใกล้จะปิดเทอม ก็มีกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ พวกผมในฐานะคณะกรรมการนักเรียน ก็ต้องไปสร้างฐานจัดสถานที่ ซึ่งสถานที่เข้าค่ายพักแรมนั้น จะอยู่ห่างจากโรงเรียนประมาณ 5 กิโลเมตร อยู่ใกล้ๆชายป่า แล้วก็เคยเป็นป่าช้าเก่าด้วย ตอนกลางวัน หลังจากช่วยการสร้างฐานและจัดสถานที่เสร็จ พวกผมก็ต้องไปนอนเฝ้าของเหมือนเดิม คืนนี้พวกผม5คนก็นั่งกินกันเหมือนเดิม ตอนเย็นก็เปิดเพลงเสียงดัง เพราะอยู่ห่างจากหมู่บ้านพอสมควร พอดึกหน่อยก็ดีดกีตาร์ร้องเพลงกันสนุกสนาน ประมาณ5 ทุ่มเหล้าก็หมด ผมเลยอาสาออกไปซื้อเอง แล้วก็บอกเพื่อนว่าไม่ต้องหารกัน กลมนี้กูออกเอง ผมสองคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมา พอซื้อเหล้าเสร็จ ผมกับเพื่อนก็ปิดโทรศัพท์ แล้วนั่งกินเหล้ากันอยู่ที่บ้าน ปล่อยให้3ตัวนั้นรอเกอร์ ตอนเช้า กิจกรรมลูกเสือก็ดำเนินไปตามปกติ แต่สายตาของ3คนนั้นที่มองผมน่าจะโกรธมาก ตอนเที่ยง3คนนั้นมาเรียกผมไปกินข้าว พอผมกินได้ 2-3 คำ ก็รู้สึกแปลกๆ ก็เลยถามเพื่อนว่าทำไมเนื้อวัวมันเหม็นและมีกลิ่นสาบจัง เพื่อนทั้ง3คนหัวเราะแล้วก็ตอบกลับมาว่าที่มึงกินอยู่มันไม่ใช่เนื้อวัว แต่มันเป็นเนื้อหมา ทุกคนในวงข้าวก็หัวเราะกันหมด ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องหลอนตอนมัธยม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ